มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ลุงประวิทย์งานเข้านะคะ หลังโผล่ที่บ้านแตงโม พูดเรื่องของเล่นของชมพู่ เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม หกสาม ทีมข่าวเดินทางมาพบกับนางสมควรหลาโพ ยายของน้องชมพู่นะคะ เปิดเผยว่าตนเอง เห็นคนมาเผากระดาษแถวหน้าบ้านของนางแตงโม ซึ่งเป็นนามสมมุตินะคะ ซึ่งเป็นคนเห็นรถแบ็คโฮอยู่ที่หน้าบ้านนางจุไรพร หลังจากชมพู่หายตัวไปแล้ว โดยระบุว่าวันนี้ประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาตนเห็นชาวบ้านคนหนึ่งมาที่บ้านของนางแตงโม โดยถอยรถกระบะส่วนตัวเข้าไปในซอย ขณะนั้นตนเองยืนอยู่หลังบ้านก็เห็นชาวบ้านคนดังกล่าวยืนอยู่แล้วก็มีกระดาษขนาดเท่าฝ่ามือ จากนั้นจุดไฟเผาก่อนโยนทิ้งลงกับพื้นดินแล้วก็ใช้ไม้เล็กๆทับอีกทีค่ะ ตนก็ยืนดูตลอด ส่วนตัวไม่ทราบว่าชาวบ้านรายนี้คุยอะไรกับนางแตงโม แต่เห็นว่าสองคนคุยกันจากนั้นก็มีเสียงหมาเห่าด้วย ชายรายนั้นน่าจะเข้ามาเอาสุนัขที่บ้านของนางแตงโมไปด้วย ส่วนตัวนั้นยังไม่ทราบเรื่องของจดหมายขู่ ตนมาทราบช่วงค่ำแล้ว จึงมานึกย้อนไปอาจจะเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวที่ชาวบ้านมาเผากระดาษ ตนจึงนึกว่าอาจจะเป็นชายคนนี้หรือไม่ที่เผา ถึงแม้ว่านางแตงโมจะระบุว่าเป็นคนเผาเอง ทั้งนี้ตนยอมรับว่าแปลกๆ ปกติชายรายนี้ไม่เข้ามาที่ซอย ซึ่งเขาก็ไม่ใช่ญาติกัน ส่วนตัวคิดว่าหากเจอกระดาษจริงก็น่าจะนำส่งตำรวจ เนื่องจากน่าจะมีประโยชน์ มันมีลายมือหากเป็นของคนร้าย ก็น่าจะพอมีเบาะแส นอกจากนี้เรื่องของรถแบ็คโฮนั้นตนไม่เห็น ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หกสาม เคยเห็นแต่ก่อนหน้านี้จนเกิดเรื่อง รวมทั้งไม่เห็นมีใครถือรถแบ็คโฮของเล่นออกไป นางสมควรยังพาทีมข่าวเดินไปดูจุดที่เผา แล้วชี้จุดว่าตนเองยืนอยู่หลังบ้าน โดยจุดที่มีการเผาก็คือถนนหน้าบ้านของนางแตงโม ยังพบร่องรอยของการเผาอยู่เลย ซึ่งพบว่ายังมีกลิ่นเขม่าที่เพิ่งจะเผาใหม่ๆ ยังคงเหลือชิ้นส่วนกระดาษที่เป็นเศษกระดาษของสลากกินแบ่งรัฐบาล ทีมข่าวเดินทางมาพบกับนายประวิทย์ วลัยใจ ชาวบ้านที่ถูกระบุว่าขับรถกระบะมาที่บ้านของนางแตงโม เปิดเผยว่าตนยอมรับว่าเดินทางไปจริง โดยเมื่อมาถึงก็ถอยรถกระบะเข้าไปในซอยบ้านของชมพู่ โดยจอดแค่บ้านของนางแตงโม ตอนที่ตนเข้าไปก็เจอว่ามีคนสัมภาษณ์นางแตงโมอยู่ ตอนนั้นตนเองตั้งใจจะไปเอาหมาซึ่งตนเคยไปให้บ้านของนางแตงโมไปเลี้ยง แต่สามีนางแตงโมเพิ่งเสียชีวิต ตนเคยสอบถามว่าจะเลี้ยงหมาต่อหรือไม่ ซึ่งนางแตงโมก็ระบุว่า ให้ไปรับคืน เพราะว่ากลัวว่าจะดูแลไม่ดี แล้วถูกรถชน ตนจึงเข้าไป เพิ่งซื้อคืน ตนก็จ่ายไปห้าร้อยบาทเป็นค่าเลี้ยงดู จากนั้นตนก็จับหมาที่ชื่อน้อยเพศเมียอายุสิบเดือนขึ้นท้ายรถกระบะ ส่วนเรื่องการเผากระดาษตนยอมรับว่าเผาจริง โดยกระดาษดังกล่าวเป็นกระดาษลอตเตอรี่ที่ไม่ถูกรางวัล ปกติหากตนไม่ทิ้งขยะตนก็จะเผาแบบนี้ ตอนนั้นก็เผาเลย ไม่คิดอะไร และจำไม่ได้ว่ากี่ใบ ส่วนตัวตอนนั้นยังไม่ทราบว่ามีข่าวเรื่องจดหมายข่มขู่มาถึงนางแตงโม ตนเพิ่งจะมาทราบตอนเป็นข่าวเท่านั้น หลังจากนั้นเมื่อนักข่าวกลับแล้วตนก็คุยกับนางแตงโมเรื่องของหมา ซึ่งนางแตงโมก็ไม่ได้ว่าอะไร ตนเผาอะไร ตนไม่คิดว่าจะมีประเด็นนี้ด้วยซ้ำ อย่างไรก็ตามวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตนออกจากบ้านตั้งแต่ แปดนาฬิกาไปซื้อของที่จังหวัดสกลนคร จากนั้นก็กลับเข้ามาที่บ้าน ตนไม่แน่ใจว่าช่วงเวลาไหน คาดว่าอาจจะเที่ยง ซึ่งตนได้ยินผู้ใหญ่บ้านประกาศเสียงตามสาย ตนจึงขับรถไปที่บ้านผู้ใหญ่ เพื่อสอบถามเนื่องจากปกติผู้ใหญ่จะประกาศแค่เช้ากับเย็นเท่านั้น เมื่อตนไปสอบถามก็ทราบว่าชมพู่หายตัวไป ตนเองไม่ได้ไปค้นหาอะไร ตนก็ขับรถไปทำธุระต่อเท่านั้น ซึ่งไม่ได้เข้าไปที่บ้านของน้องชมพู่ ไม่ได้เห็นใครหรือว่ารถแบ็คโฮ ทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางมาพบกับนายประวิทย์ วลัยใจ ชาวบ้านนะคะ ซึ่งเคยมีปัญหากับตาของน้องชมพู่ ไม่ได้มีปัญหากับคนอื่นในครอบครัว ซึ่งเปิดเผยว่าตนยอมรับว่าเคยมีปัญหากับนายชาญหลาโพ ตาของน้องชมพู่ แต่ตนไม่เคยมีปัญหากับครอบครัวของน้องชมพู่ รวมถึงพี่น้องคนอื่นๆ ตนเจอกันยังทักทายคุยกันได้ ส่วนนายชาญก็ต่างคนต่างอยู่เท่านั้น โดยเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นสมัยตาของน้องชมพู่เป็นผู้ใหญ่บ้านค่ะ ตนเห็นมีการรวมกลุ่มร้องขับไล่ ซึ่งก็มีการยื่นเอกสารร้องตามขั้นตอนของกฎหมาย คดีก็ไปจบตามกฎหมาย มีการลงประชามติ หลังจากนั้นเรื่องก็จบ ปัญหานี้มันเกิดขึ้น สามสิบ ปีแล้ว ส่วนกระแสข่าวที่ว่าตนไปเอาอาวุธปืนไปขู่ ยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ตนไม่ใช่คนในพื้นที่ ไม่ได้มีญาติฝ่ายไหน ฝ่ายตนจะไปก่อเหตุได้อย่างไร ซึ่งที่ผ่านมาทั้งตนและก็นายชาญ ก็ไม่เคยมีการใช้อาวุธขู่กัน ปัญหาครั้งนั้นก็เป็นเพียงครั้งเดียว ไม่มีปัญหาอื่นๆอีก ตนเองยังเคยไปเจอนายอนามัยบนภูผาแอก เมื่อ หนึ่งถึงสอง ปี ซึ่งไปหาของป่าแล้วก็เจอกันอยู่ ซึ่งตนยังเคยแบ่งปันสิ่งของใช้ในป่าร่วมกัน ดังนั้นจะไปมีปัญหาได้อย่างไร ตนยืนยันว่าปัญหาที่เกิดขึ้นไม่มีทางที่ตนจะเอามาลงกับคนรุ่นหลานที่เพิ่งจะเกิด หากจะก่อเหตุก่อกับคู่กรณีเลยจะดีกว่า และเรื่องนี้ก็ไม่เคยมีการขู่กันหรือว่าเอาชีวิตซึ่งกันและกันแต่อย่างใดค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ